โซล่าเซลล์บูมบูมสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องรีวิวปั๊มบาดาลโซล่าเซลล์นะครับเป็นรุ่นใหม่จากบริษัท Handuro Thailand นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับว่าสเปคนี้น่าสนใจแค่ไหนนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ได้มีอะไรบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นปั๊มบาดาลโซล่าเซลล์นะครับผมเป็นของยี่ห้อ Handuro Thailand นะครับตัวนี้เป็นขนาด สามพัน วัตต์นะครับเป็นตัวใหม่เลยนะครับที่เรานำเข้ามาจำหน่ายนะครับ ก็ตัวนี้เป็น ปั๊มที่ใช้ได้ทั้งไฟฟ้าและโซล่าเซลล์นะครับผมเป็น เอ ซี ดี ซี นะครับเป็น auto switch ด้วยนะครับสลับไฟให้แบบ auto แต่ไม่ผสมไฟนะสลับไฟให้แบบ auto สามารถเปิดพร้อมกันได้นะครับระบบเลือกโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับโซลาร์เซลล์หมดก็สับไปเป็นไฟบ้านให้แบบ auto นะครับตัวนี้จากการทำงานเป็นแบบนั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปคบ่อสี่นิ้วนะครับลงท่อสี่นิ้วขึ้นไปสี่สิบเอ็ดคิวลึกสูงสุดห้าสิบสองเมตรนะครับรุ่นมอเตอร์สามร้อยโวลต์นะครับผมก็ กำลัง สามพัน วัตต์นั่นเองนะครับ A ทับ D ก็คือ เอ ซี ทับ ดี ซี นั่นแหละนะครับ อ่าโอเคก็สเปค nameplate ประมาณนี้เลยคร่าวๆนะครับ ผมแนะนำอันนี้สเปคแนะนำเนาะก็ไม่เกินสามสิบเมตรใช้ได้เลยเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับ ที่จะได้นะครับสินค้าตัวนี้ที่จะได้นะครับก็จะมี กล่อง control นะครับจะเป็นกล่องใหญ่เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ กล่องใหญ่เลยนะครับ หน้าตานะครับนี่ สีส้มสดใสนะครับ สีส้มสีส้มเทาก็คือเป็น เอ ซี ดี ซี Auto Switch นะครับของยี่ห้อ Handuro Thailand นะครับข้างหลังเขาก็จะมีพัดลมระบายความร้อนมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีขาจับทั้งหมดสามจุดนะครับ อ่ะ สี่ สี่จุดนะครับผมก็จะมีแถมมาให้นะครับแล้วก็มีน็อตมาให้นะครับโอเคตัวกล่องนะครับก็จะประมาณนี้นะครับไดอะแกรมการต่อก็มีหน้ากล่องชัดเจนนะครับผมไฟบ้าน เอ ซี นะครับไฟแผงนะครับ ดี ซี บวก ดี ซี ลบนะครับผม ยู วี ดับเบิลยู ก็ต่อตาม mark แผงก็ ที เอช นะครับแล้วก็คอมนะครับก็ต่อลูกลอยได้เลยนะครับ โอเค ในส่วนของกล่องก็จะมีประมาณนี้เนาะส่วนของปั๊มนะครับ ก็จะมีของแถมเข้ามาเพิ่มนะครับก็จะมีพวกอุปกรณ์ลูกลอยนะครับประแจปกติทั่วไปนะครับพวกหางปงหางปลานะครับนี้ก็ไม่ได้ มีอะไรพิเศษเนาะแล้วก็พวกประแจไว้ขันไว้ไขนะครับตัวกล่องนะครับ อ่าเรามาดูปั๊มกันเราของเราดีกว่านะฮะ หนักมากนะฮะ ตัวใหญ่เลยนะครับเหมาะสำหรับพื้นที่น้ำเยอะๆแล้วว่าเจาะบ่อแค่ ท่อสี่นิ้วใส่ท่อกันพังสี่นิ้วนะครับผมหรือไม่ก็เป็นก็คือง่ายๆก็คือบ่อห้าบ่อหกนั่นแหละนะครับผม ตัวหูเขา จะเป็นคล้องตัวนี้ได้เลยเอาเชือกรัดตัวนี้ได้เลยนะครับคล้องนี้ได้เลยนะครับ สายไฟมีมาให้หนึ่งเมตรนะครับผมก็ต่อเพิ่มได้ตามสะดวกนะครับผมก็ต่อตาม mark นะมี ยู วี ดับเบิลยู ชัดเจนนะครับไม่ต้องสนใจสีนะสนใจ mark นะครับผมว่า mark ตัวไหนอยู่กับตรงไหนเวลาต่อก็ต่อให้ถูกนะครับ หน้าตาเขาจะประมาณนี้นะครับ หนักหนักมากครับน่าจะอยู่มาสิบห้า สิบห้ากิโลได้ นะครับตัวนี้ห้าใบพัดเนาะก็คือเป็นสเปควิทน้ำนั่นแหละน้ำตื้นนี่ยังยิ่งได้มหาศาลนะครับ แล้วก็เป็นใบพัดพลาสติกนะครับผมสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับกันสนิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวตะแกรงเขาก็นี่ฮะก็กันพวกกรวดพวกดินเข้านะครับผมข้อดีตัวนี้ครับคือเหมาะสำหรับพื้นที่ที่ น้ำเยอะนะครับต้องการน้ำเยอะๆทำนาทำสวนทุเรียนนะครับก็จะเหมาะนะครับแล้วก็ข้อดีของเขาคือ ขอบเขตการใช้ค่อนข้างกว้างคือข้อข้อจำกัดในการใช้งานเนี่ยของบ่อเนี่ยคือมันจะมันจะมันจะกว้างขึ้นก็คือส่วนใหญ่เนี่ยท่อบ่อเนี่ยมันจะเป็นบ่อสี่เนาะท่อสี่นิ้วนั่นเองนะครับ ตัวเนี้ยลงท่อสี่นิ้วได้แล้วได้น้ำเยอะมหาศาลเลยปกติถ้าเป็นท่อสามนิ้วแบบเนี้ย นะครับด้านบนเขาจะเป็นลักษณะนี้นะมันต้องใช้ปั๊ม ปั๊มตัวอ้วนกว่านี้นะครับหัวเขาจะโตขึ้นนะครับก็ต้องหย่อนท่อหกนิ้วซึ่งเป็นหกนิ้วตลอดนะอันนั้นคือข้อจำกัดมันค่อนข้างที่จะจำกัดมากกว่านะแต่ตัวนี้คือสามารถหย่อนบ่อห้าบ่อหกขึ้นไปได้เลยนะครับถ้าน้ำเราดีนะครับสามสิบเมตรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปคน้ำกันนะครับ ก็สเปคน้ำเขาจะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับ หย่อนสิบเมตรได้น้ำประมาณสามสิบกว่าคิวเลยนะครับหย่อนยี่สิบเมตรก็ยังได้น้ำอยู่นะยี่สิบเจ็ดคิวเลยไม่ธรรมดานะ แล้วก็ หย่อนสามสิบเมตรเนี่ยได้น้ำตั้งสิบห้าคิว นะเยอะมากๆสิบห้าคิวก็เต็มท่อสามนิ้วอยู่นะครับ ผมสรุปสั้นๆอย่างนี้แล้วกันเรื่องของการหย่อนนะครับเหมาะสำหรับบ่อที่หย่อนไม่เกินแปดท่อน นะครับแปดท่อนแล้วน้ำดีน้ำมีเป็นน้ำมี สองหมื่น สามหมื่น ลิตรขึ้นไปอ่ะ นะครับก็จะเหมาะเลยนะครับ ส่วนไฟบ้านก็ใช้ไฟเป็นไฟ single phase นะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ ปกตินะครับผมตัวนี้นะครับส่วนแผงก็ใช้ถึงแปดแผงนะครับผมแนะนำใส่แผงตระกูลสี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ใส่แปดแผงได้นะครับผมก็สามารถ run ปั๊มตัวนี้ได้เลยนะครับตอนนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท นะครับราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทได้สองชิ้นนี้ นะครับผมได้สองชิ้นนี้เลยนะครับ สามารถ request มาเพื่อให้ทางร้านประกอบให้หรือว่าให้ทางร้านต่อสายไฟให้ก็ได้นะครับผม โอเคสำหรับสำหรับราคาช่างราคาร้านค้าก็เดี๋ยวทักมาหลังไมค์เนาะก็มีราคาพิเศษให้แน่นอนนะครับผมมีจำนวนก็มีพิเศษให้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับผมหรือ นะครับมีข้อสงสัยส่วนไหนก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวทางร้านจะไปตอบให้เดี๋ยวในส่วนของข้อมูลการติดต่อเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้ ลิงก์ของคลิปนี้นะครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้สั้นๆนะครับมารีวิวให้ดูกันนะเผื่อสนใจนะนี่ตัวใหญ่เลยโอเคแค่นี้แหละครับวันนี้ครับสวัสดีครับ